สวัสดีครับ แอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับ มาขอโชคตัวเลขแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับ ในงวดประจำวันศุกร์ที่ 3 มิถุนายน พศ 2565 นะครับ กับเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับ ก็ได้มี FC พี่น้องได้คอมเมนต์เข้ามาทางไลน์นะครับ ว่าอยากชมเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับ ต่องวดนะครับ ในงวดประจำวันที่ 3 มิถุนายนนะครับ พศ 2565 นะครับ หลังจาก FC พี่น้องนะครับ ได้มีความโชคดีนะครับ กับตัวเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านอยู่หลายงวดนะครับ แอดมินก็จะมาจุดขอโชคนะครับ ให้ FC พี่น้องได้ลุ้นได้ชมไปด้วยกันนะครับ ก็รอลุ้นไปด้วยกันนะครับ แอดมินก็จะจุดให้ FC พี่น้องได้ชมไปพร้อมกันนะครับผม ครับผมก็จุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับ หลวงพ่อรวยพันล้านนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับ เป็นคาถาขอโชคนะครับ เป็นคาถาขอหวยนะครับ เป็นคาถาพระคาดานะครับ ก็มีนะโม3จบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสัง เทวยสัง พรหมยสัง มหาพรหมยสัง อิสียสัง มหาอิสียสัง มุนียสัง มหามุนียสัง จักรวัตติยสัง มหาจักรวัตติยสัง พุทธยสัง ปเจกพุทธยสัง อรหันตยสัง สัพพสิทธิวิชาจรณยสัง สัพพโลกาจริยายนสัง เอเตนะ ยะเสนะ เอเตนะ สัจวาเจนะ มะมะสุวัติโหนตุไมหัง นะโมพุทธัสสะ นะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะ เสยะทีทางหุรูหุรูสวาหายะ สาธุ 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 ขอบุญบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอจงบันดลบันดาลให้เลขธูปที่จุดในขณะนี้ ออกมาตรงตามแนวทาง หวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันศุกร์ที่ 3 มิถุนายน พศ 2565 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีลาภกับเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ ครับผมเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านก็จุดแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับ ให้ FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับ ก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับผม ครับผมก็สุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับ ก็ขอบุญบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดในขณะนี้ ออกมาตรงตามแนวทาง หวยลาวพัฒนาในงวดประจำวัน ศุกร์ที่ 3 มิถุนายน พศ 2565 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชค มีลาภกับเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ ครับผมเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านก็สุดแล้วนะครับสำหรับ FC พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยนะครับสำหรับแอดมินเห็นนะครับก็จะคอมเมนต์ไว้ท้ายคลิปนะครับก็เข้ารับชมได้นะครับเผื่อมีโชคกับแอดมินนะครับเผื่อความเห็นตรงกันนะครับ ครับผมสำหรับ FC พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านก่อนออกไปก็ลืมกด Subscribe กดไลค์ให้แอดมินด้วยนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านเช่นเคยนะครับสวัสดีครับ